บอกให้ชาวโลกรู้ว่าวิธีหาเงินง่ายๆมันก็มีนะอาชีพมหัศจรรย์จริงๆอ่ะมันมีจริงๆนะ ชื่อจิราวัลย์สุวรรณะนะคะอาชีพทำอพาร์ตเมนต์ค่ะอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะในการทำอาชีพปัจจุบันในการที่เราจะมี income เข้ามาเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็สู้กับหลายๆอย่างกับการที่เราเทรดเนี่ยเราแค่นั่งเฝ้ากราฟแล้วก็สู้กับตัวเองอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าสู้นะแต่ใช้กับการฝึกฝนตัวเองมากกว่าถ้าเราทำได้ในการที่จะมี income อย่างสม่ำเสมอมันง่ายง่ายกว่าการที่เราต้องไปสู้กับหลายๆคนเพื่อจะได้เงินเข้ามาจริงๆก็เคยไปเรียนที่อื่นมาแล้วนะคะแต่จ่ายเงินแล้วจบแต่ที่นี่จ่ายเงินแล้วไม่จบมี coaching มีฝึกมีทุกอาทิตย์ คุณขยันแค่ไหนคุณได้มากเท่านั้นที่นี่ที่ Bravo ให้ ที่ประทับใจก็คือทีมแล้วก็เพื่อนๆที่มาในงานน่ารักกันทุกคน เหมือนกับรู้จักกันมานานมากทั้งๆที่วันนี้วันแรกที่มาเจอกันประทับใจมากๆที่ได้กลับไปก็คือว่าเรื่อง mindset ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน วันนี้ครูเต้ยมาเน้นย้ำเรื่อง mindset ซึ่งไม่ใช่แค่วันนี้เขาเน้นย้ำมาตลอดแต่วันนี้พอมานั่งฟังเองความรู้สึกเป็นอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกใช่คุณไม่ต้องไปหวังให้ใครมาช่วยถ้าเกิดคุณไม่ไม่เริ่มต้นที่ตัวเอง เป้าหมายก็คือการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นบอกให้ชาวโลกรู้ว่าวิธีหาเงินง่ายๆมันก็มีนะอาชีพมหัศจรรย์จริงๆอ่ะมันมีจริงๆนะเพียงแต่คุณมีอินเทอร์เน็ตแล้วมีแค่มือถือ คุณก็สามารถมี passive income ได้อยากขอบคุณทุกๆคนอยากขอบคุณอาจารย์เต้ยอยากขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็เบื้องหลังทุกๆคนของ Bravo นะคนที่สนับสนุนอาจารย์เต้ยด้วยก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณระบบ ที่เอาระบบเนี้ยมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนแล้วมีโอกาสก็ก็จะแบ่งปันเช่นกัน